อ่ะมาถึงแล้วครับกับไอ้ รถไถเล็กนี่จะเป็นแบบนี้ครับ ตามนี้เลยเขาส่งฟรีไหมนี่คุณนาย
ส่งฟรีครับผม
อ่าเผื่อมีคนสนใจอยากจะได้เหมือนผมครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นผานไถเล็กๆนะครับผานไถเขาจะมีสองแบบนะอันนี้จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นผานแหวกเห็นไหมครับผานแหวกก็จะเหมาะกับการที่สำหรับพี่น้องเกษตรกร อย่างเช่นจะปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกอะไรต่างๆก็จะเป็นแบบนี้แบบเล็กๆนะครับคือถ้าเกิดว่ารถไถใหญ่มันจะใหญ่เกินไปแบบนี้ไถแหวกออกมาแล้วก็ใส่ปุ๋ยได้ อันนี้
ครับ
ผานนี้เอาเรามาดูใกล้ๆตรงนี้มิ้งอืมตรงนี้อ่าคุณนายลองปรับให้ดูหน่อยสิมันปรับปรับ
อ่า
นี่
ผานี้มีความพิเศษก็คือนี่ครับ
อ่ามาดูด้านนี้มิ้ง
เนี่ยฮะปรับเอียงอย่างนี้ก็ได้ล็อกไว้
ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาได้มีตัวล็อกนี่
อ่า ถนัดไหนครับแบบนี้ก็ได้
อืม
ครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ปรับผานตรงนี้ให้ ตั้งหรือล้มเอียงด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ครับซ้ายขวาได้หมดเลย
อืม อ่าโอเคนะตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับเครื่องเบนซินเติมน้ำมันเบนซินเนาะ
นี่ฮะ อ่าใช้ ใช่ใช้น้ำมันเบนซินหรือว่าแก๊สเก้าหนึ่งเก้าห้าได้ครับ
อ่า อ่าอันนี้เครื่องกี่แรงครับ
อันนี้ แปดจุดห้า แรงครับแปดแรงครึ่ง
อ่ามาดู มาดูด้านนี้มิ้งนี่มาดูด้านนี้อันนี้แปดจุดห้าแรง
อาจจะเป็นระบบสตาร์ทนะครับอาจจะเป็นระบบสตาร์ทเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลย
อืมแปด
ก่อนอื่นก็กดสวิตช์เปิดครับตรงนี้ on off นี่
อ่า
กด on
คล้ายๆกับเครื่องตัดหญ้าเลย
ใช่ครับหลักการเดียวกันเปิดวาล์วเปิดน้ำมัน
อืม
แล้วก็ดึงสตาร์ทครับ พอติดปั๊บก็ปิดวาล์ว
อืม
คันเร่งอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
อ่า
อืม
เดินหน้าสองเกียร์นะเกียร์ช้ากับเร็วเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
อืม
ถอยหลังหนึ่งเกียร์ อ่าเดี๋ยว
อืมเอาถอยหลังก่อน
อ่าลองถอยหลังให้ดู
อืม
โยกไปข้างหน้า ช้าเร็วขึ้นอยู่กับคันเร่งนะ
อืม
อ่าเดินหน้า หนึ่งเกียร์ที่หนึ่ง
อ่าด้านนู้นด้านนู้น
การเลี้ยวไม่ใช่ไม่มีมือมือบีบเลี้ยวนะเราโยกเอา
อืม อืม
เลย นี่ครับ
อืม
นี่คือเกียร์หนึ่งไอเกียร์ว่าง ไม่ไปละ
โอเคนะสำหรับคนไหนที่ต้องการแบบรถไถเล็กๆนะครับ อ่าปิดเลยครับนี่รถไถเล็กๆกับการทำเกษตรพื้นที่หนึ่งไร่สองไร่เนาะเอาแบบโคกหนองนาพวกเนี้ย
อ่า ใช่ครับ ใช่พื้นที่เล็กๆได้ครับผู้หญิงก็ขับได้ครับ
มันจะ ตอบโจทย์ผู้หญิงก็ทำได้นะ อื มโอเคเลยนะรถไถใหญ่มันอาจจะหนักไปเนาะแต่สำหรับแบบนี้
ใช่พื้นที่เล็กๆในสวนครัวหรือว่าท่านใดที่ต้องการเข้าร่องมัน
ง่ายๆสบายๆอืม
กำจัดวัชพืชหรือว่าใส่ปุ๋ยแล้วก็ไถกลบตอบโจทย์เลย
อืมเออใช่
ร่องข้าวโพดก็ยังได้ครับร่องถั่วปลูกถั่วปลูกข้าวโพดนี่เข้าร่องได้เลย
อืม อืม โอเคเลยนะถ้าเกิด
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เดี๋ยวข้อมูลติดต่อจะลงไว้ล่างคลิปก็ส่งทั่วภาคอีสานเนาะ
ใช่ครับส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับแต่ว่าในเขตอีสานนี่ช่างจะไปส่งให้
อืม อืมเอาละต่อไปนะผมก็น่าจะสบายแล้วแหละไม่ไม่น่าจะได้ใช้จอบแล้วทีนี้เติมน้ำมันเบนซินลงไปโอเคครับผมข้อมูลการติดต่อจะลงไว้ล่างคลิปครับ
ครับ